สวัสดียินดีต้อนรับคนดูด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ จะมารีวิวเกมลิงกระโดดนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ จะเป็นการให้เลือกรอบนะคะ เราเลือกรอบออโต้ไป 20 รอบนะคะ เราต้องให้ลิงมันกระโดดลงวงกลมสีฟ้านะคะ แล้วก็ลงแบบเต็มๆเลยด้วย ห้ามเกินออกมานะ นี่อย่างรอบนี้เรากระโดดลงนะคะ ก็จะได้ 10 บาทตามหัวเลยนะคะ มันจะมีเงินบอกอยู่ว่าถ้ากระโดดลงเนี่ยจะได้กี่บาท รอบนี้ได้ 40 นะ รอบนี้ได้รอบที่แล้ว 40 นะคะ ถ้าสมมติว่ากระโดดไม่ลงหรือว่าแบบเกินขอบอย่างเงี้ย เงินมันก็จะเปลี่ยนดูข้างบนเห็นไหมมันก็จะแบบได้แค่บาทเดียว นี่อย่าง 80 ก็ได้แค่บาทเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องเล็งให้ดีและกระโดดให้ลงวงกลมสีฟ้านะคะ ถ้าไม่ลงมันจะกลายเป็นสีส้มเลยจากตอนแรกที่เป็นสีฟ้านะ เรามีทุนมาแค่หลัก10เองนะคะ เกมนี้นะคะ ทุนน้อยเล่นได้ งบน้อยเล่นได้นะคะ เรากระโดดลงกล่องนะคะ ก็จะได้ free spin 3 รอบนะคะ มันมีกล่องให้ลุ้นด้วยนะ ว้าว รอบนี้โดดลงได้มาอีก 10 บาทค่ะ รอบนี้ไม่ลงได้แค่บาทเดียวนะคะ ได้เงินตามหัวมันนะ มันจะมีบอกอยู่ว่าได้กี่บาทกี่บาทเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ